สวัสดีค่ะพี่น้อง ย่าจ๋าสิมาพาเฮ็ด ข้าว ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะจ้ะเนาะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่เกลือ เดี๋ยวเอาช้อนมา แล้วก็ใส่เกลือลงไป ช้อนชานะคะ เกลือลงไปช้อนชา แล้วก็ ย่าจ๋าก็จะใส่น้ำตาลปึกลงไปด้วยค่ะ ใส่น้ำตาลปึกลงไปด้วย ใส่น้ำตาลปึกลงไปด้วย แล้วก็ กวนให้ละลายนะคะ แล้วก็ จะใส่น้ำตาล จะใส่น้ำตาล ทรายสองทัพพีนะคะ ใส่สองทัพพี แล้วก็กวนให้น้ำตาลละลายก่อน อันนี้สูตรของย่าจ๋าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่สูตรของคนอื่นก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าสูตรของย่าจ๋าย่าจ๋าต้องตีให้ไอ้ น้ำตาลละลายเบิดก่อนเนาะค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วย่าจ๋าค่อยสิเอาข้าวลง นี่น้ำตาลให้ละลาย หมดแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวยายจ๋าก็นึ่งไว้แต่ตอนกลางวันละจ้าเอาใส่โถไว้ ใส่โถไว้ค่ะ ยายจ๋าก็สิเอามาลงใส่เลยค่ะพี่น้อง ถ้ากะทิกับน้ำตาล มันน้ำมันหลายเกินไปยายจ๋าก็สิกวนจนอัน จนน้ำ น้ำตาลเขียวลงพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใส่กะทิกระป๋องเดียว บ่ได้ใจมันบ่ละลายคืออั่นเอาทัพพีใหญ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาทัพพีนี้เฮ็ดเพราะว่ามันแตะได้ถนัดจ้ะ ถ้าเพิ่นได้นึ่งข้าวใหม่ใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นนึ่งข้าวสุกใหม่ใหม่แล้วเพิ่นก็เอาข้าวใส่ไอ้ในกะละมัง ในกะละมังไว้เพิ่นก็มา กวนน้ำกะทิ กับน้ำหวานเพิ่นก็ไปเทกลงใส่แล้วเพิ่นก็ไอ้ เพิ่นก็กวนไว้ข้าวมันก็สิอิ่มน้ำอิ่มโตขึ้นเด้อค่ะ นี่นี่ยายจ๋านึ่งข้าวไว้แต่โดนแล้ว ยายจ๋าก็เลยเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง หรี่ไฟลงอ่อนอ่อนอยู่ไฟที่สองก่อนค่ะพี่น้อง คือน้ำกะทิหลายมันสิบ่แม่นเป็นต้มข้าวอั่น สิบ่แม่นเป็นต้มข้าวบักม่วงซะบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ข้าวน้อยน้ำกะทิหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำตาล ซื้อบักม่วงมาสองหน่วยเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็อั่นมักกินบักม่วงนำคือกันค่ะพี่น้อง เปิดไฟอ่อนอ่อนไว้ เพราะว่าข้าวมันนึ่งไว้แต่ตอนกลางวันแล้วค่ะข้าวมันเย็นแล้วก็เลย ให้ข้าวมันร้อนร้อนก่อน ก็พอดีน้ำก็สิบกพอดีน้ำกะทิน้ำหวานก็สิบกพอดีเนาะ การเป็นอยู่อยู่นี่มันแตกต่างกันหลายค่ะพี่น้องกับอยู่บ้านเรา บ้านเราคันอยากหยังก็ซื้อกินสิบบาทยี่สิบบาทกินได้โลด อันนี้อยู่นี่คันบ่ซื้อมาคันบ่มาเฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะ บ่มีผู้เฮ็ดขาย คันเขาเจ้าเฮ็ดใส่กล่องแพ็กใส่แช่แข็งมามันก็บ่แซ่บคือเราเฮ็ดกินใหม่ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราเฮ็ดกินเองจั่งซี้มันก็ผัดแซ่บ ให้เพิ่นระอุไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวยายจ๋าเอาบักม่วงมา นี่ค่ะ มะม่วงสองลูก ซื้อมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง กินหวาน กินหวานบักม่วงนำกันค่ะพี่น้อง บ่นข้าวเหนียวบักม่วงเดะ น้ำกะทิกับน้ำตาลหลาย ข้าวมันน้อยค่ะพี่น้อง <laughs> มามามากินพอแก้ อั่น หิวอยากเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เอิ้นเอา เอิ้นเอา เอิ้นชื่อว่าเอาข้าวเหนียวบักม่วงค่ะพี่น้อง พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมมาติดตามแล้วฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ